สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับก็ไลฟ์เป็นไลฟ์พิเศษเนาะเราเพิ่งมาไลฟ์กันตอนกลางคืนนะครับครั้งแรกก็ขลุกขลักกันนิดหน่อยนะครับ delay ไปนิดนึงนะครับตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย 1 ทุ่ม 11 นาที เป็นไงบ้างครับถ้าใครเข้ามาแล้วทักทายกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับ นะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ เป็นค่ำคืนวันหยุดนะครับวันพุธนะฮะวันวิสาขบูชา นะสำหรับผมนะครับ นบ HMCK และ POGNAE Thailand ครับ ก็ได้มานะฮะตามคำสัญญานะที่มีลูกค้าที่ของ POGNAE นะครับที่ซื้อ Step One ไปแล้วก็สอบถามมันเข้ามาเยอะมากนะครับว่าวิธีการใส่เป้อุ้มเด็กแบบผ้านะครับหรือผ้าพันอุ้มเด็ก Step One นะครับให้ถูกต้องมีประสิทธิภาพแล้วลูกน้อยสบายเนี่ยต้องทำยังไงนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคกันนะครับแล้วก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะครับหรือลูกค้าของ POGNAE เองเนี่ย มีเทคนิคหรือ รีวิวนะครับก็สามารถแชร์กันได้นะครับในไลฟ์นี้นะครับหรือไม่งั้นก็แปะมาในหน้าเพจ HMCK หรือ POGNAE Thailand ก็ได้นะครับก็สำหรับวันนี้มีใครเข้ามากันหรือยัง ไหนดูซิเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน ถ้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับ โอเค เข้ามากันกี่คนแล้วเอ่ย นะครับก็เข้ามากันพอสมควรแล้วถ้างั้นผมเริ่มเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็เป็นการไลฟ์แบบกระชับนิดนึงนะครับก็อย่างที่คุณพ่อคุณแม่ได้ถามเข้ามาเยอะมากนะครับในเพจเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวผ้าอุ้มเด็กนะครับของเป้อุ้มเด็ก Step One เนี่ย เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายมากๆนะครับเพราะว่าด้วย1ขนาดที่ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับเป็นผ้าที่พับเก็บง่ายนะครับพับออกมาแล้วเล็กมากเลยแล้วก็สะดวกในการพกพานะครับระบายอากาศดีแล้วก็อุ้มลูกได้อย่างแนบชิดนะครับแล้วข้อสำคัญเลยคือถอดเข้าออกง่ายนะครับแล้วก็พยุงน้ำหนักลูกได้ดีนะครับเราก็จะมาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยวิธีการใส่ยังไงนะครับ เรามาดูก่อนนะครับตัวนี้ก็คือเป็นเป้อุ้มเด็กนะครับStep One นะครับที่ผมถืออยู่นี้เป็นรุ่น original นะครับ ก็ตัวที่เป็นสีที่ยอดนิยมเลยก็คือStep One Charcoal นะครับตอนนี้เนี่ยก็คือรุ่นของ POGNAE นะครับจะมีด้วยกัน 2 รุ่นนะครับที่เป็น Step 1 เนาะด้านนี้นะครับก็คือ Step 1 Original ด้านนี้คือ Step 1 UV Air นะครับซึ่งต่างกันที่เนื้อผ้านะครับก็คือตัวนี้จะเป็นผ้า Organic Cotton นะครับที่เน้นความนุ่มนะครับเป็นหลักนะครับไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านี่ผ้าก็จะค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับส่วนตัว Step 1 UV Air เนี่ยผ้าจะเป็นเน้นระบายอากาศนะครับเห็นมือไหม ก็เน้นระบายอากาศนะครับสำหรับหน้าร้อนตอนนี้เนี่ยทั้ง2รุ่นขายดีทั้งคู่นะครับอยู่ที่ว่า1คือบางบ้านชอบระบายอากาศดีนะครับซึ่งตอนนี้ UV Air เนี่ยก็ขายดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะถอดใส่แล้วก็ใช้งานกันยังไงนะครับให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับ เริ่มต้นก่อนเลยนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเสื้อที่อุ้มเด็กได้นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวที่จะพยุงน้ำหนักนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะเป็น free size ก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ไซส์ไหนก็ใส่ได้นะครับตัวเดียวกันเลยเพราะว่ามันจะมีที่ปรับตรงนี้ครับให้กระชับเข้ากับทุกสรีระนะครับของคุณพ่อคุณแม่ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปลด unlock ได้ง่ายมากนะครับตรงนี้ ตัวนี้นะครับ เราก็ปลดล็อกออกมานะครับ ทีนี้ ตัวนี้นะครับมันจะมาพร้อมถุงด้วย นะครับ ถุงที่มากับกล่องของ number 5 ไอของตัว Step 1 นะครับก็จะมีถุงผ้าแบบนี้มาให้ด้วยเดี๋ยวคุณอ้อยขอกล่องของ Step 1 ให้นิดหนึ่งระวังขากล้องครับ เดินดีๆนิดนึงตอนนี้เราก็นะครับเดี๋ยวเอากล่องมาให้ดูด้วยว่าหน้าตาจะเป็นยังไงพอ unbox ออกมาแล้วนะครับ ในระหว่างที่รอกล่องเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าตัวนี้นะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเดี๋ยวหยิบออกมาก่อนนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับในกล่องก็จะเป็นตัว Step 1 นะครับ Original นะครับตัวเนื้อผ้า Organic Cotton นุ่มสบายนะครับส่วนตัวนี้จะเป็น Step 1 UV Air นะครับระบายอากาศได้ดีเยี่ยมนะครับ เอามาดูกันนิดนึงนะครับคือตอนนี้พอเราแกะออกมาเนี่ยเสื้อตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับตัวของเป้นะครับซึ่งสามารถที่จะพับเก็บได้นะฮะซึ่งพับออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะพับอยู่ในถุงเก็บอย่างนี้เลยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยหนึ่งคือเราสามารถที่จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือหยิบตัวเข็มขัดขึ้นมาก่อน เราสามารถที่จะพับมานะครับแล้วม้วนตรงนี้ได้เลย แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับเป็นกระเป๋าใส่ เรียบร้อยแล้วเหลือถุงแค่นี้เองครับผม นี่ เล็กกระทัดรัดเลยนะครับทีนี้เราจะมาเริ่มวิธีการแรกเลยนะครับว่าในการใส่เราก็แกะออกมาจากถุงก่อนนะครับ ถุงแถมครับผม แถมฟรีนะครับ อยู่ในกล่องเลยนะทีนี้เราก็คลี่ผ้าอุ้มเด็กออกมาก่อนนะครับอันดับแรกเราหาตัวที่เป็นเข็มขัดก่อนให้มันมาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยเราคลี่ผ้าขึ้นมานะครับด้านในอ่ะจะมีสีที่เป็นสีอ่อนนะครับก็คือในที่นี้ก็คือเป็นสีเทาอ่อนนะเราพับตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วเราแนบไปข้างหลังเราเริ่มจากหลังมาหน้าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยครับเราจะเริ่มใส่กระชับเข้ากับเอวของคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วเราก็ สวมตรงนี้มานะครับ เข้ามาข้างหน้าละทีนี้เนี่ยเราก็จะมาเจอตัวข้อต่อนะครับซึ่งพอเวลาเราใส่มาเนี่ย ดูตรงนี้นะครับมันจะมีตัวหนึ่งที่มีตราโลโก้ของ POGNAE เนาะเราจับให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ก่อนเนาะแล้วก็ หาตัวหูนะครับที่เป็นตัวล็อกนะครับ ตรงนี้ ใครมีคำถามนะครับในการใส่สามารถถามเข้ามาทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวทีมงานจะอ่านมาแล้วเดี๋ยวผมจะตอบคำถามนะครับคือพอเราได้ลักษณะแบบนี้มาเนี่ยให้เอาตัวโลโก้ POGNAE นะครับออกด้านนอกแล้วก็ตัวที่เป็นสีเทาอ่อนนะครับอยู่ด้านในเราสวมเข้าไปก่อนนะครับ แบบนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ลักษณะพิเศษที่เป็นจุดขายแล้วก็จุดใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมเลยคือ Baby Stay นะครับคือตัวที่พยุงก้นเด็กตรงนี้นะครับมันจะอยู่ในสถานะนี้เราสามารถปล่อยลงมาตรงนี้ได้ก่อนนะครับปลดให้หลวมนะฮะเราปลดให้หลวมปุ๊บเนี่ยเราก็เหมือนใส่เสื้อละทีนี้เนี่ย เราก็จะมีน้องข้าวหอมนะครับเราจะอุ้มน้องข้าวหอมก่อนสำหรับเด็กที่แรกคลอดเลยตัวเล็กๆนะครับก็คือคำถามที่ถามเข้ามาอย่างมากเลยก็คือตัวเนี้ยผมจะใช้ในตัวข้าวสารก่อนนะครับเพื่อที่จะพอเวลาเด็กเล็กๆอะครับเวลาเข้ามาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราใช้มือนะครับพยุงเพื่อที่พอเวลาน้ำหนักจริงเข้ามาเนี่ยมีลูกค้าหลายท่านนะครับถามเข้ามาว่าเอ๊ะแล้วจะยังไงนะครับก็คือเป็นการอุ้มแบบท่ากบนะครับก็คือลูกจะคู้นะครับเหมือนอยู่ในโดยปกติเนี่ยเขาจะงอแขนนะครับเหมือนตอนที่อยู่ในครรภ์ของคุณแม่นะครับทีนี้เนี่ยเราก็อุ้มเข้ามานะครับพยายามในช่วงแรกเนี่ยเราก็พยายาม ตบก้นเขาก่อนให้สงบนิดนึงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราใช้มือด้านขวานะครับแล้วก็ตรงนี้เราเข้าไปนะฮะ เราก็ในระหว่างที่ใส่เนี่ยไอตัว Baby Stay เนี่ยครับคือจะเป็นตัวที่ช่วยพยุงก้นนะครับเราก็จะจัดท่าของเขาเนี่ยไอการอุ้มแบบนี้นะครับก็คือสำหรับในลักษณะน้องที่ยังเล็กและก็ยังกางขาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ทำให้ลูกขาโก่งนะครับเพราะว่าลักษณะของการใส่เนี่ยจะเป็นคูเหมือนน้องจะคูเหมือนอยู่ในครรภ์นะครับทีนี้เนี่ยพอเป็นแบบนี้เราจับ Baby Stay ตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วเราใช้มือด้านซ้ายนะครับดึงให้กระชับขึ้นแล้วสลับด้านนะครับ ดึงให้กระชับขึ้นเช่นเดียวกันเราก็มาปรับตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่แบบนี้ลูกก็จะคูนะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดู ก่อนที่ ทุกคนจะได้รับตัวแมนนวลนี้เข้ามานะครับตัว Step One ทีนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนเลยนะครับก็คือหลังจากที่เราใส่แบบนี้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะอยู่ในหน้านี้นะครับเราสามารถพลิกดูได้เนาะ นี่ครับเบอร์9ตรงนี้ไม่รู้ทางบ้านเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ ก็จะเป็นการนั่งแบบคูขาอุ้ยมืดไปนิดนึงเดี๋ยวทีมงานจะ แปะรูปให้ดูด้วยนะครับหลังจากนี้นะก็จะเป็นแบบนี้ครับก็คือลูกจะนั่งคูขานะครับ อยู่ในอ้อมอกของเราเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เขย่าไปสักนิดนึงก็ได้แล้วก็พยายามตบที่ก้นเขาอย่างเงี้ยครับหรือไม่เราลูบไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่จะใส่เป้แบบ Step One แบบนี้นะครับก็คือจะเราใส่แค่นี้เองเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกก็จะอยู่เหมือนกับ แนบชิดกับเรานะครับโดยที่หัวเนี่ยเราพยายามให้อยู่แนบอกนะครับก็คือเหมือนนอนตะแคงเนี่ยแหละแล้วก็ซบอกเราอยู่นะครับหันหน้าเข้าหาเราแล้วก็คุมไว้อยู่นี้นี่คือใช้สำหรับเด็กอ่อนนะครับเด็กเล็กเลยที่ยังขายังแยกไม่ได้นะครับถ้าลูกค้าคนไหนหรือคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะครับที่เจอปัญหาว่าลูกไม่ยอมเข้าเป้นะครับเราพยายามอุ้มเขาก่อนแล้วก็พยายามเขย่าแล้วก็พยายามแบบเหมือนกับลูบหลังเขาแล้วก็พยายามที่จะโยกซ้ายโยกขวาไปอย่างเงี้ยเพื่อให้น้องสงบลงนะครับแต่คีย์สำคัญเลยคือพยายามให้ลูกเนี่ยครับซบอกเราเพราะเขาจะได้ยินเสียงหัวใจเรานะครับทำให้เขารู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะครับก็อันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเราใส่ออกมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ดูด้านหลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ครับ Baby Stay เนี่ยเป็น ฟังก์ชันที่ได้ประโยชน์มากนะครับเพราะว่ามันช่วยให้ใส่ง่ายแล้วก็พยุงน้ำหนักได้ดีนะครับทีนี้มาถึงวิธีการถอดออกบ้างเราสามารถที่จะถอดออกได้อย่างง่ายดายนะครับเราใช้มือขวาข้างหนึ่งก่อนนะครับเราไปพยุงตรง Baby Stay ตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็เรามาดูตรงนี้ครับมันจะมีปุ่มอยู่นะครับเราสามารถที่จะกดทีเดียวนะครับแล้วก็เปลี่ยนข้างตรงนี้ เปลี่ยนข้างตรงนี้ไปนะครับ ชึบ ตัวนี้ เราก็จะเอาลูกเนี่ยครับ ไปวางไว้ที่เตียง แล้วก็ค่อยถอดตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่เป็นลูกค้าของ Step One อยู่นะครับแล้วก็มีคำถามเพิ่มเติมสามารถถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับมีไม่เอ่ย นะครับแล้วก็เราสามารถพับเก็บได้ซึ่งการใส่ของทั้ง Step One Original แล้ว Step One UV Air นะครับเราใส่เหมือนกันเลยก็คือตัวนี้เนี่ยเราพับออกมาแล้วเหลือเล็กนิดเดียวเองแล้วเราก็เก็บใส่ถุงนะครับ นี่ประมาณนี้ เป็นอันเรียบร้อย ถ้าใครมาเพิ่งมานะครับแล้วก็ยังมีคำถามถามได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่มาไม่ทันและอยากย้อนกลับไปดูด้านหลังนะครับก็เดี๋ยวมีวิดีโอแปะไว้ให้นะครับ เสร็จแล้วเหลือถุงแค่นี้เองนะครับ ใช้ง่ายนะครับแล้วก็เบาแล้วก็ free size นะครับมี baby stay ทำให้ใส่แล้วก็ถอดเข้าออกง่ายช่วยให้ลูกน้อยไม่รองอแงนะครับใช้ได้ตั้งแต่ วันแรกที่ลูกลืมตาดูโลกออกมาเลยนะครับ ทีนี้ถ้าใครมีคำถามก็ฝากไว้ได้นะครับ วันนี้ไม่ได้มามือเปล่าด้วยนะครับที่จะมาสอนใส่เสร็จเนี่ยเราก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซึ่งก็คือฐานะนั้นอยู่ตรงนี้ครับ Step 1 UV Air นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยขายถล่มทลายเลยเพราะว่าอากาศบ้านเราตอนนี้นะครับเข้า summer <laughs> จริงๆปลาย summer แล้วแต่ยังร้อนหนักกันอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนื้อผ้าเนี้ยที่ระบายอากาศได้ดีมากนะครับแล้วเป็น2สีที่ขายดีที่สุดนะครับสีแรกคือ Dark Charcoal ส่วนอีกสีหนึ่งก็คือ Light Gray นะครับ2สีนี้โดยปกตินะครับราคาของตัว Step 1 UV Air จะอยู่ 3,990 ครับซึ่งของในที่เราขายกันอยู่เนี่ยก็จะลดอย่างมากก็ประมาณ 3,000 กว่านะเราลดอย่างมาก 10% จะอยู่ประมาณ 3,000 ปลายๆนะครับแต่วันนี้นะครับมาสอนใส่เสร็จแล้วสำหรับคนที่มาดูนะครับแล้วอยากได้โปรพิเศษนะครับเฉพาะในไลฟ์นี้นะครับ capture หน้าจอตอนนี้ของผมมาเลยนะครับ UV Air ที่แต่ก่อนราคา 3,000 ปลายๆตอนนี้จะเหลือ 3499 นะครับ 3499 2 สีที่ขายดีที่สุดนะครับ capture มาได้เลยถ้าใครชอบโทนสีอ่อนๆเข้ากับเสื้อผ้าง่ายๆนะครับดูสบายๆก็รับ UV Air Light Gray นะครับสำหรับคนที่กลัวสกปรกง่ายแล้วอยากได้เข้มหน่อยนะครับก็ไปที่ Dark Charcoal ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรานำมาจัดโปรโมชั่นทิ้งโค้งสุดท้ายในวันหยุดนะครับในวันนี้ นะฮะ ก็ถ้าใครชอบสีไหนนะครับ capture หน้าจอนี้ไว้แล้วทักแอดมินมาได้เลยนะครับก็จะได้โปรพิเศษราคา 3,499 บาทส่งฟรี นะครับ ในงานนี้นะฮะก็ยังไงฝากกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรืออยากให้ทางทีมงานนะครับ ไลฟ์วิธีการใส่หรือวิธีการใช้งานอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะทักบอกกันมาได้นะครับเพราะว่าจริงๆที่เรามาในไลฟ์นี้เพราะว่ามีถาม inbox เข้ามาเยอะเลยนะครับว่าวิธีการใช้งานการใส่งานการใช้การใส่ให้คุ้มค่านะครับและให้ลูกไม่ร้องนะครับทำยังไงนะครับก็กลับไปย้อนดูได้นะครับมีคำถามเพิ่มเติมก็ทักมาได้เนาะสำหรับในไลฟ์นี้นะครับก็เดี๋ยวผมนะครับนบจาก HMCK และ POGNAE Thailand ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ